วันนี้พี่กบเจอแม่หมาอีกแล้วเอามากินข้าวเลยมา มา มาลงมา อ่ะเทให้มา มานี่มา อ่ะ มาแล้วมา อ่ะ อ่ะเดี๋ยวมากินแล้ว เร็วมากินแล้วเนี่ย เร็วกินแล้ว เออ มากินแล้วลูก กินเลย กินเลย ไม่ต้องกลัว กินลูก กินลูก เออ นั่นแหละ กินเข้าไป จะได้มี มี มีนมเลี้ยงลูกลูก อืม นมยานเลย แปลว่ามีลูกหลายตัว หอมด้วย อือหือ อืม กินให้หมด เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวให้อีก เออ กินไปลูก อืม พี่กบเคยให้แล้วแม่หมาตัวนี้ แต่ก็มาเวลาไม่ตรงกันไม่เจอ ก็เลยว่าวันนี้มาแวะเติมน้ำมัน ก็เลยเจอนางอีก ก็เลยให้นาง อืม นี่แหละ เป็นเหตุที่ต้องซื้ออาหารหมาอาหารแมวติดไว้ เวลาเจอก็ให้เขาได้อิ่มกันเนาะ อ่า กินลูก เออ กินไปลูก เออ ไม่ต้องกลัว กินให้หมดนะ เออ เดี๋ยวให้อีกนะ มีอีกนะเนี่ย เออ ยังไม่หมดกระป๋องเนี่ย มีอีก นี่ รสนี้อร่อย แต่ไม่มีข้าว มีแต่อาหาร <laughs> ข้าวพกไม่ได้ พกแต่อาหารพอ อืม อร่อยไหม อืม กินเข้าไป กินเข้าไปลูก เออ มื้อนี้มื้ออร่อยเนาะ เออ เห็นเดินมาเดินมา มาหาอาหารในปั๊มเหรอลูก มีใครให้บ้างยังเนี่ย หืม เออ อ้าว เอาข้าวไปเหรอ อ้าว หล่นแล้วลูก หล่นแล้ว หล่น หล่นลูก <laughs> ช่องมันเล็กเขากินไม่ถนัด เดี๋ยวให้อีกทีหนึ่งเนาะ